เมื่อกี้กินเป็นลูกละ ตัดมาได้เก้าลูก เดี๋ยวจะชิมลูกต่อไป เมื่อกี้ชิมลูกตัวเมียทีนี้จะลองชิมลูกตัวผู้ดู เป็นไงก็ไม่รู้ มันจะต่าง <laughs> เฮ้ยเสียวเว้ย ไม่รู้จะปอกไงตัดมันออกแล้วกัน จนเขาโตใหญ่แล้วเพิ่งจะเห็น อ้าว มีลูกตัวผู้ด้วย เนื้อเขาก็จะกรอบกรอบ เนื้อกรอบ รสชาติก็ไม่ได้เปรี้ยว รสชาติออกมันมัน มันมันจืดจืด แล้วมันกรอบเอามาจิ้มไอ้น้ำพริก พริกเกลือพริกเกลือกะปิ หวาดเสียวมีดนี่จังเลยมีดมันคม สิงโต สิงโตจะกินมะกอกไหมลูก ตอนนี้ก็ออกใหม่ๆเราก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงพวกหนูพวกกระรอกอ่ะ เพราะว่าหนูหมูกระรอกนี่เขาจะขึ้นมาได้ไง ปีนจากต้นไม้ขึ้นมามาทางสายไฟ อันนี้เป็นลูกที่สอง อือหือ พอมันแก่แล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มีเยื่อ อือหืออือหือ โอเค เดี๋ยว เกลือกะปิ อืมอืมอืม อืมอืม มันนินจะกินเหรอ หืมกินเยอะเปล่า มาอีกแล้วมันนินมาอีกแล้ว ไม่ใช่ของแม่หรอก อืมอร่อย อืม อืม ผ่าไปละสองลูก เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยไปแบ่งให้ลูกน้องกิน โอเค อร่อย